โอเคสมมติว่าตอนนี้เราจะขับรถเพิ่มความเร็วนะครับ เพิ่มความเร็วจากเกียร์1ไปเป็นเกียร์2เป็นเกียร์3เป็นเกียร์4เป็นเกียร์5นะครับ อันนี้พูดถึงเรื่องการใช้เท้าก่อนนะ ยังไม่ได้พูดถึงการเปลี่ยนเกียร์นะ โอเค นี่คือเท้าซ้ายวางที่แป้นคลัตช์นะครับ เท้าขวาวางไว้ที่แป้นคันเร่งนะครับ อันนี้คือเบรกนะครับ อันนี้คือเร่งนะ โอเค สมมติว่าเราจะขับออกตัวด้วยเกียร์หนึ่งใช่ไหม
ครับ
เราก็เหยียบคลัตช์ให้สุดปุ๊บ เข้าเกียร์หนึ่งพอเข้าเกียร์หนึ่งใช่ไหมครับ เสร็จเรียบร้อย เท้าซ้ายค่อยๆยกมา ให้ยกทั้งเท้าแบบนี้นะครับ ไม่ให้งัดปลายเท้านะครับ ค่อยๆยกมาเรื่อยๆ การปล่อยคลัตช์ให้เปรียบเทียบง่ายๆ ก็คือเหมือนกับปล่อยกำลังของรถให้รถมันเคลื่อนที่ไป ค่อยปล่อยคลัตช์ออกมา พอรถเคลื่อนที่ไปแล้วหยุดก่อนครูป๊อกจะเรียกว่าจังหวะที่หนึ่งพอรถเคลื่อนที่ต่อไปได้อีกสักพักหนึ่งค่อยๆปล่อยไม่หมด หมดแล้วนะ แล้วเราก็กดคันเร่งเฉพาะปลายเท้ากดคันเร่งกดคันเร่งปุ๊บไปเรื่อยๆ พอความเร็วนะครับที่หน้าปัดนะครับขึ้นมาโดยประมาณนะ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเบื้องต้นครูป๊อกจะไม่ให้นักเรียน ใช้สายตามองไปที่ตรงแผงหน้าปัดที่บอกตำแหน่งของกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อยากให้ฝึกฟังเสียงก่อนนะครับแต่ถ้าในทางทฤษฎีนะ
ครับ
โดยประมาณนะครูป๊อกจะใช้คำว่าโดยประมาณนะ เกียร์หนึ่งความเร็วจะขึ้นมาประมาณ 20 กิโลเมตรโดยประมาณนะ
20 ครับ
และเข็มทางด้านซ้ายก็คือเข็มรอบของเครื่องยนต์ ก็โดยประมาณอีกเหมือนกันขึ้นมาประมาณ
20
2,500 รอบ
2
เสียงของเครื่องยนต์จะดังวูดนี่ ประมาณนี้เลย เสียงของเครื่องยนต์ดังวูดนะครับเอาแค่ประมาณ 2,500 รอบพอนะ เพราะถ้าเรากดคันเร่งมากไปกว่านั้น เข็มกิโลเมตรก็จะขึ้นเกิน 20 เข็มทางด้านซ้ายมือรอบของเครื่องยนต์ก็จะขึ้นมาถึงหมายเลข
เกิน
3 อาจจะเกินหมายเลข 3 นะแต่ถ้าเกินไปมากเนี่ยตรงแผงหน้าปัดนะครับ
ครับ
ของตำแหน่งที่บอกรอบของเครื่องยนต์นะ มีขีดสีแดงนั่นแหละ จะทำให้เครื่องยนต์นะเสียหายง่าย ก็คือจะทำให้แหวนและลูกสูบเสียหายเร็วขึ้น และทำให้กินน้ำมันด้วยนะครับโอเค
ครับ
พอเร่งคันเร่งได้ยินเสียงวูดเข็มกิโลเมตรขึ้นมาประมาณ 20 เข็มรอบประมาณ 2,500 รอบปุ๊บ เราจะต้องเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์ 2ทำไมเราต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์ 2 เพราะเราต้องการให้รถมันเร็วขึ้น
ครับ
การเพิ่มความเร็วก็เพื่อต้องการให้รถเร็วขึ้น เพื่อที่เราขับรถไปถึงจุดหมายปลายทางได้เร็วขึ้น โอเคนะ
ครับ
พอได้ยินเสียงรอบปูดปุ๊บเปลี่ยนเกียร์ไลน์2เหยียบคลัตช์ให้สุดก่อน ต้องยกคันเร่ง เพราะถ้าเราเหยียบคลัตช์ปุ๊บคันเร่งเรายังเหยียบอยู่ เสียงของเครื่องยนต์ก็ยังดังอยู่
ตัง
จะทำให้เรากินน้ำมันไปฟรีๆ โดยที่ไม่ได้เกิดผลอะไรนะครับเหยียบคลัตช์ปุ๊บ นี่เท้าขวาสังเกตนะ ยกคันเร่ง แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ไลน์2พอเปลี่ยนเกียร์2เสร็จเท้าซ้ายค่อยๆปล่อย ปล่อยหมดปุ๊บเรากดคันเร่ง เกียร์2เราจะเร่งได้ประมาณนะ 20ถึง40 เกียร์1เราจะเร่งประมาณ0ถึง20 เกียร์2ก็เท่าไหร่ 20 ถึง
40
สมมติตอนนี้เร่งมาถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยประมาณนะ เสียงของเครื่องยนต์ดังวูด รอบขึ้นมาประมาณ 2,500 รอบ เหยียบคลัตช์เปลี่ยนเกียร์3เหยียบคลัตช์ปุ๊บ
สาม
ยกคันเร่งเลย เหยียบปุ๊บยกคันเร่งทันที นะครับเพราะถ้าเหยียบคลัตช์ปุ๊บคันเร่งยังเหยียบอยู่
อืมครับผม อืม
จะได้ยินแต่เสียงคันเร่งกินน้ำมันไปฟรีๆเครื่องยนต์ก็อาจจะเสียหายเร็วขึ้น
ครับ
พอเหยียบคลัตช์ปุ๊บยกคันเร่งปุ๊บเปลี่ยนเกียร์อะไร3 พอเปลี่ยนเกียร์3ปุ๊บเท้าซ้ายค่อยๆปล่อย
สาม
นะครับ ถ้าเกียร์ที่สูงขึ้น การปล่อยคลัตช์จะง่ายขึ้น การกระตุกจะน้อยลง นะครับ ค่อยๆปล่อยให้หมดปุ๊บ กดคันเร่งพอกดคันเร่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บเกียร์3จะได้ความเร็วประมาณ 40-60 พอได้ความเร็วที่
40
60 นะครับเสียงของเครื่องยนต์ดังวูด เข็มรอบก็ขึ้นมาประมาณ 2,500 รอบใหม่
2,000
เหยียบคลัตช์ปุ๊บยกคันเร่ง เปลี่ยนเกียร์อะไร
สี่
4เกียร์4แล้วคลัตช์ค่อยๆปล่อยนะครับเกียร์4คลัตช์ก็จะปล่อยง่ายกว่าเกียร์3อีกการกระตุกก็จะน้อยลงไปกว่าเดิมอีก ปล่อยคลัตช์หมดปุ๊บ หมดก่อนนะแล้วก็กดคันเร่ง นี่คือเกียร์อะไร
ครับ เกียร์สี่
4พอเร่งมาถึงประมาณ เท่าไหร่รู้ไหม
80
80เสียงของเครื่องยนต์ดังวูดเข็มรอบก็ขึ้นไปใหม่
ขึ้น
ไปประมาณที่ 2,500 รอบใหม่คือเวลาเรา เปลี่ยนเกียร์เพิ่มความเร็วนะ พอเราเปลี่ยนเกียร์เสร็จเข็มรอบจะลด พอเราเร่งความเร็วเข็มรอบก็จะขึ้นเปลี่ยนเกียร์เสร็จเข็มรอบก็จะลดเข็มรอบเนี่ย
ขึ้น
จะขึ้นตอนที่เราเหยียบคันเร่งพอเราเปลี่ยนเกียร์เข็มรอบก็จะตกจะขึ้นจะตกจะขึ้นตลอดเลยนะ
ครับผม
นี่คือเข็มรอบของเครื่องยนต์ส่วนเข็มกิโลเมตรจะขึ้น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 ตลอดไม่มีตกเพราะเราเพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆโอเค
เข็มรอบ ขึ้น ครับครับผม
เกียร์4เราเร่งได้ถึงเท่าไหร่นะเนี่ย
80
80เสียงของเครื่องยนต์ดังวูดเหยียบอะไรเหยียบคลัตช์ปุ๊บ
ขาด
ยกคันเร่งปุ๊บ เปลี่ยนเกียร์อะไร
ห้า
5เกียร์5สำหรับคันนี้นะเกียร์5 คือเกียร์สูงสุดเลย
ครับ ครับผม
นะครับก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์ให้หมด ค่อยๆปล่อยให้หมดเกียร์5จะปล่อยคลัตช์ได้เร็วมากเลยนะเกียร์5นะเราอาจจะปล่อยปุ๊บอย่างนี้เลยก็ได้
เพิ่ม ครับ ครับผม
เพราะเกียร์5นี่แรงกระตุกน้อยสุดเลย นะครับ
อ่าครับผม
เกียร์5ปล่อยคลัตช์ได้ง่ายสุดปล่อยคลัตช์หมดปุ๊บกดคันเร่งได้โอเคนะถ้าเป็นคันนี้เกียร์5คืออะไร80 กิโลเมตรขึ้นไป
ขึ้นไป
จะเป็น90 100 110 120ได้หมดเลยนะเร่งความเร็วได้เต็มที่แต่ขอให้เร่งความเร็ว
ครับ
ให้อยู่ใน
ปลอดภัยมาระวัง
ความปลอดภัยแล้วก็ตามกฎหมายที่กำหนดด้วยนะครับในแต่ละพื้นที่ด้วยนะบางพื้นที่ให้
ครับ
ความเร็วไม่เกิน90บางพื้นที่ให้ความเร็วไม่เกิน100บางพื้นที่บางถนนให้ความเร็วไม่เกิน120นะ
ครับ
แล้วรถรุ่นใหม่6เกียร์เกียร์5ก็80ถึง100เพราะมี6เกียร์ไง
ครับครับผม
พอเราเร่ง คันเร่งจนถึงประมาณนะโดยประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเสียงของเครื่องยนต์ดังวูด รอบก็ขึ้นมา 2,500 รอบใหม่
ครับ
เหยียบอะไรเหยียบคลัตช์ปุ๊บ
เป็นขาด
ยกคันเร่ง แล้วก็เปลี่ยนเกียร์จากเกียร์ 5 ไปเป็นเกียร์ 6แล้วก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์ก่อนนะปล่อยคลัตช์ให้หมดนะเกียร์ 6 ก็จะปล่อยคลัตช์เร็ว เร็วแบบปุ๊บเลยอะว่ายง่ายแล้วก็กำลังน้อยมากนะครับ เกียร์ 6 ถ้ามี 6 เกียร์เกียร์ 6 ก็ปล่อยคลัตช์ได้ง่ายที่สุดเลย นะครับ แล้วก็ปล่อยคลัตช์หมดแล้วก็กดเลย คันเร่ง เกียร์ 6 นะ ความเร็วนะ ก็จะประมาณเท่าไหร่100 กิโลเมตรขึ้นไปก็จะเป็น110 120อะไรก็ว่าไป แล้วแต่เราต้องการ แต่ก็อย่างที่บอกว่าให้เร็วนะครับ ตามที่กฎหมายกำหนดตามแต่ละพื้นที่นะครับ ที่เขาจำกัดความเร็วนะโอเค นี่คือการใช้ เท้าซ้ายกับเท้าขวา เหยียบคลัตช์กับเหยียบคันเร่งในการเพิ่มความเร็วโอเค